เพราะมนุษย์กำลังมองว่าก็โลกเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเจริญก้าวหน้าไม่จำเป็นต้องใช้ศาสนาก็ได้จนกระทั่งบางคนตั้งแง่เขาเขียนเป็นหนังสือเลยนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ไม่จำเป็นต้องใช้ศาสนาก็ได้ศาสนามันเหมือนกับเป็นเครื่องมือของคนในยุคหนึ่งที่ใช้กดขี่คนที่อยู่ภายใต้ชนชั้นการปกครอง ซึ่งถ้าเอาตามตรรกะจริงๆแล้วนะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่ศาสนาจะคงดำรงอยู่ได้จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ถ้ามาตรฐานนี้เราจะไปจดบัตรประชาชนพาสปอร์ตเนี่ยก็ต้องใส่ศาสนาแต่มนุษย์กำลังเหมือนกับความเก่งของตัวเองเนี่ยมันทะลุไปจนกระทั่งบอกว่าฉันไม่ต้องการพระเจ้าแล้วไม่ต้องการศาสนาไม่ต้องการเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจฉันก็อยู่ได้เขาอาจจะบอกว่าคิดนอกกรอบได้เหมือนกับมนุษย์สก่อนเนี่ยบินไม่ได้ใช่ไหมฮะอันนี้บินได้แล้วแต่ก่อนออกนอกโลกไม่ได้เดี๋ยวนี้ออกนอกโลกได้แล้วแต่ก่อนต้องตายเหมือนกับว่ามนุษย์อีกหน่อยไม่ต้องเกิดจากพ่อแม่แล้วความหมายเดียวกันมนุษย์ไม่ต้องตายแล้วก็
อืมอืม อืม ไม่ต้องเกิดแล้ว
เออแบบคนนิ่งได้อะไรต่างๆได้นี่คือความอหังการเนี่ยเกิดขึ้นโดยคือเรียกว่าลืมตัวอัลลอฮ์กำชับในอัลกุรอานวะลาตะกูนูกัลลซีนะนะซุลลอฮ์ฟะอันซาฮุมอันฟุซะฮุมอย่าเป็นเหมือนกับคนที่ลืมอัลลอฮ์อัลลอฮ์ทำให้เขาลืมตัวเองเนี่ยเรากำลังคุยกันเรื่องโลกร้อนพูดถึงอู้วิกฤตมนุษย์เนี่ยจะอยู่ได้ต่อไปหรือเปล่าวันพรุ่งนี้ปีหน้าสามสิบปีมนุษย์จะหายนะหรือเปล่าโลกนี้มันกำลังวิกฤตขนาดนี้แล้วเราต้องช่วยกันร่วมมือกันอีกด้านหนึ่งพอตัดฉากมา
ครับ อืมอืมอืม เมตาเวิร์ส
เมตาเวิร์ส
จะอยู่ตลอดกาล
อ่า เอ ไอ หรืออะไรต่างๆเฮ้ยมนุษย์ไม่ต้องตายแล้วเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
เราเห็นความย้อนแย้งที่มันอยู่ในความรู้ทั้งคู่เนี่ยแหละความเก่งกาจของมนุษย์เนี่ยแหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกไว้ในอัลกุรอานอันนี้เป็นอายะที่ศักดิ์สิทธิ์งานวิจัยของสหประชาชาติเขาบอกว่าเขาถือเป็นคัมภีร์ของมนุษย์ที่จะมาใช้เป็นหลักการในการที่จะประคับประคองโลกเพราะมันเป็นงานวิจัยที่ชัดเจนแล้วแต่บอกว่าคัมภีร์ที่แท้จริงก็คือที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวและกล่าวมานานแล้วว่าอิซากีละละฮุมและเมื่อมีคนกล่าวกับบรรดาคนที่กำลังคิดว่าตัวเองสร้างสรรค์โลกนี้ลาตุฟซิดูฟิลอัรฎ์อย่าสร้างหายนะบนหน้าแผ่นดินเลยกอลูพวกเขาก็จะกล่าวว่าอินนามานะฮนุมุสลิฮูนพวกเราเป็นนักปฏิรูปเป็นคนที่สร้างสรรค์ต่างหากอัลลอฮ์บอกอาลาพึงทราบเถิดอินนะฮูฮุมุมุฟซิดูนพวกเขาเนี่ยคือผู้บ่อนทำลายวะลากิลลายะชอูรุนแต่โดยไม่รู้ตัวและผมว่าคำนี้เนี่ยที่เขาป้ายเป็นสีไว้ข้างล่างนะครับมันเหมือนกับว่ามากระตุกให้เรารู้ตัวนายกบอกใช่ไหมโลกเนี่ยเริ่มที่จะส่งเสียงแต่อาจจะเริ่มค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นส่งเสียงนี่คืออะไรให้เรารู้สึกวะลากิลลายะชอูรุนอัลลอฮ์ว่าแต่พวกเขาเนี่ยไม่รู้ตัวเราก็พูดถึงเราเองด้วยนะว่าเราก็ไม่รู้ตัวแต่จริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของทุกคนแต่ที่อาจารย์มุคอรีบอกว่าคนที่น่าจะมีบทบาทก็คือบรรดาผู้นำประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเทศเล็กประเทศน้อย
ส่งเสียงแล้ว อืมอืม